เพื่อนๆหลายคนที่เปิดร้านก็จะสงสัยเสมอว่าเมล็ดกาแฟจากแหล่งปลูกนี้จะเหมาะกับนมแบบไหน อันนี้ดูยังไงคะ พอพูดถึงนมกับกาแฟเนี่ยถามจริงๆเลยคนไทยติดรสอะไรคะ แล้วอย่างนี้ถ้าในไทยเมนูที่นิยมส่วนมากเมนูอะไรคะถ้าเป็นเมนูกาแฟนม ไม่น่าเชื่อว่าเปลี่ยนนมเนาะมันก็เปลี่ยนรสชาติปลายทางได้เยอะ สวัสดีค่ะ Insight A Cup by CP-Meiji คอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของกาแฟที่จะทำให้คุณเป็นบาริสต้าระดับมือโปรนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย เรามาประเดิมตอนแรกกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกาแฟแล้วก็นมนั่นเองค่ะ น่าสงสัยว่าอะไรคือความคาดหวังของลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญอะไรคือสัดส่วนที่ลงตัวที่เหมาะสมกับการทำกาแฟที่ perfect สักแก้วหนึ่งเดี๋ยววันนี้ Insight A Cup by CP-Meiji จะพาคุณไปค้นหาคำตอบกันค่ะ
และในช่วง A Talk ของเราจะเป็นการนำเอาเคล็ดลับและเรื่องราวต่างๆ ที่จะทำให้เหล่าบาริสต้าทั้งมือใหม่มือเก่า ได้กลายเป็นสุดยอดบาริสต้าระดับมือโปร โดยมี สอง บาริสต้าที่คร่ำหวอดในวงการกาแฟเมืองไทย อย่างคุณหมูจาก Bottomless Coffee และคุณแพดดี้จาก Simple Coffee Simple Life มา talk และแชร์ประสบการณ์ รวมถึงแนะนำเทคนิคในแบบ Exclusive
เออถ้าเทียบกันในเมืองไทยกับต่างประเทศเนี่ยเมืองไทยจริงๆเราชอบเมนูนมมากเลยนะคะกาแฟนม
ครับ ครับ
วัฒนธรรมการกินของคนไทยเราอะค่ะ เริ่มต้นมาจากกาแฟรถเข็น
ค่ะ
ก็จะเป็นกาแฟดำกับตัวนมข้นหวาน
คือโซนบ้านเราอะทั้ง Southeast Asia เลยอะเขากินนมข้นหวานกันเป็นเป็นกิจวัตรอะเราก็เลยติด mouthfeel ของความเป็นนมที่มัน creamy มากๆคนไทยก็เลยกินอะไรที่มันเข้มข้นหวานมันไว้ก่อน
พอถัดมาจากยุครถเข็นก็จะเป็นยุคของกาแฟ instant กาแฟ
อ่า
กาแฟซอง
ซองปรุงสำเร็จซึ่งในนั้นก็จะมีส่วนผสมของ
ครับ
milk powder นมผงแต่ก็ยังมีความหวานที่คล้ายกับตัวกาแฟรถเข็นอยู่
ครับ ครับ
ดังนั้นกาแฟแก้วแรกของทุกคนมันก็เลยมักจะเป็นกาแฟที่คาดหวังว่าจะได้รสชาติเหมือนกาแฟที่เขาเคยรู้จัก
เป็นรสชาติที่แบบเออเขาคุ้นเคยว่าแบบนี้
ครับ
ดังนั้นแก้วแรกก็เลยมักจะเป็นกาแฟกับนมใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พอพูดถึงนมกับกาแฟเนี่ยถามจริงๆเลยคนไทยติดรสอะไรคะ
เพราะว่าคนไทยติดรสชาติเข้มข้นหวานมันเมนูกาแฟนมจะช่วยลดทอนความเข้มความขมของกาแฟไปจะช่วยให้ดื่มง่ายมากยิ่งขึ้น
โอ้พอมันมีมันๆเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบพิเศษมันไม่ใช่น้ำอะค่ะมันเออมันเป็นของเหลวที่มันมี
ครับ ก็
mouthfeel
ไขมันในนมเนี่ยมันก็จะไปกลบบางอย่างในกาแฟแล้วก็ทำให้รสชาติบางรสชาติในกาแฟเพิ่มขึ้นได้อ่ะก็ลดทอนบางอย่างในกาแฟลงสมมติว่าเราใช้กาแฟที่มีมีความเปรี้ยวเราใส่นมลงไป
อืม
ไขมันในนมอ่ะบล็อกลิ้นเราทำให้เรารับรสชาติเปรี้ยวได้น้อยลงแล้วก็เปลี่ยนจากรสชาติเปรี้ยวกลายเป็นหวานจริงๆทำให้กาแฟดื่มง่ายขึ้น
ไอจากที่ขมๆ
ใช่
ถ้ากินเดียวๆ
ครับแต่พอมีนมก็ทำให้แบบ ความหวานเพิ่มขึ้นมาได้ กาแฟดำอ่ะมัน creamy ไม่ได้ ฉะนั้นเวลาเรากินกาแฟนมอ่ะเราอยากได้ mouthfeel ที่มัน creamy
อยากให้มันนัวนัวในปาก
นวลนวลอยู่ในปาก
อ่า
ครับ
ทีเนี้ย
อืม
กาแฟมีความหวานอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ทีเนี้ยนมก็เช่นกัน
ค่ะ
พอเวลาเขามาเจอกันเนี่ยเขาก็จะมีความหวานที่ unique
อืม
เพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ไซรัปโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
เออ แล้วอย่างนี้ถ้าในไทยเมนูที่นิยมส่วนมากเมนูอะไรคะถ้าเป็นเมนูกาแฟนม
คนชอบเยอะมากๆส่วนมากก็จะเป็นรสชาติคนไทย เข้มข้นหวานมันเอสเปรสโซ่เย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ทีเนี้ยเมนูนมอ่ะแตกลายไปเป็นหลายๆอย่าง
ครับ
อย่างบางคนชอบกินช็อกโกแลต
ค่ะ
แล้วก็สามารถใส่กับช็อตเอสเปรสโซ่ได้ก็เรียกว่ามอคค่า สมัยเนี้ยวัฒนธรรมการกินมันก็เปลี่ยนขึ้นไปกระแสของ
อืม
specialty ก็เริ่มมา ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเอ้ยกาแฟก็จะมีความขมน้อยลง มีความ balance มีความมีรสชาติของนมที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น
แล้วของร้านพี่หมูอะคะนิยมส่วนใหญ่เมนู
ครับ ของผมเหรอครับ ที่ขายดีที่สุดที่เป็นกาแฟนมอ่ะก็คือลาเต้เย็น ส่วนใหญ่เมนูกาแฟนมเนี่ยเราเราสามารถ create เขาเพิ่มได้ เขาสามารถ add บางอย่างลงไปเพิ่มได้เพื่อให้ mouthfeel มันดีขึ้น ความ creamy มันมากขึ้น
อืม
แล้วตัวนมจริงๆก็มีหลากหลายให้เราเลือกเนอะกาแฟนมก็เลยตอบโจทย์
อืม พี่หมูพี่แพดดี้แชร์ให้ฟังเคล็ดลับส่วนตัววิธีการเลือกนมที่ร้านหน่อยได้ไหมคะที่ร้าน
ครับ
Bottomless เลือกยังไงคะ
เมนูเราเยอะอะครับ แล้วกาแฟเราหลายตัวครับ
อืม
เราเลยอยากได้นมที่มันสามารถเอาไปทำได้หลากหลายมากกว่า อย่างผมผมใช้ Go Max ก็ผมต้องการ texture ที่มัน creamy
ค่ะ
ที่สุดอะไรเงี้ยครับ ตัวรสชาติของกลิ่นนมเขาไม่รุนแรง ก็ก็เลยทำให้กลิ่นของกาแฟนี่ boost ขึ้นมาได้เต็มที่แต่ยังมีความ
อื ม
creamy อยู่
หลายคนเข้าใจว่านมก็คือนมเหมือนกันหมดแต่จ่ริงๆมันมันมีรายละเอียดพวกนี้ที่มันจะไปรบกวนกลิ่นใช่ไหม
ครับ นมใช มันมี detail อยู่ ใช่
อย่างของแพทอย่างนี้ที่ร้านจะเป็นใช้กาแฟคั่วกลางค่อนข้างไปทางเข้ม ดังนั้นเนี่ยแพทอยากให้
ค่ะ
taste ของแพทไม่หนักแน่นจนเกินไป ดังนั้นน่ะแพทก็จะใช้นมสูตร
อืม
fresh ซึ่งก็คือจะสามารถกินง่ายทานสบายไม่ได้หนักแน่นจนเกินไปอะค่ะ อยากให้ทานได้เรื่อยๆ หรืออาจจะทานได้หลายๆแก้วต่อวันด้วยซ้ำแต่ว่าก็มีหลายๆสูตรที่เราเริ่มได้กินแล้วก็ลูกค้าลูกค้ามี
ครับ ครับ
feedback กลับมาในทางที่ดีก็คือจะเป็นพวกสูตร lactose free สำหรับคนแพ้นมอย่างเงี้ยหรือว่าสูตรที่เป็น
ค่ะ
low fat อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีนมหลายๆสูตรที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเข้ากับกาแฟที่เราใช้
อืม อืมอืม ใช่ค่ะประเด็นเนี้ยสำคัญมากเลยเพื่อนๆหลายคนที่เปิดร้านก็จะสงสัยเสมอว่าเมล็ดกาแฟ จากแหล่งปลูกนี้ character แบบนี้โปรไฟล์อย่างนี้ จะเหมาะกับนมแบบไหนอันเนี้ยดูยังไงคะ
ก็คือจะเริ่มจากหนึ่งคือเราใช้เมล็ดกาแฟอะไรสองก็คือลูกค้าของเราเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ
ลูกค้าของเราชอบทานแบบไหนทีนี้ไม่พอเราต้องเลือกนมอีกว่านมแบบไหนถึงจะ
อืม
match เข้ากับเมล็ดกาแฟที่เราใช้ได้ดีที่สุด
ถ้าอย่างนั้นไฟพูดแบบนี้ถูกไหมคะถ้าเราเริ่มจากลูกค้าก่อนเราขายใครเขาชอบแบบไหน
อ่าครับ
ใช่ค่ะ
เอามาเลือกเมล็ดแล้วค่อยไปเลือกนมที่มันเข้ากับเมล็ดนั้นเพื่อให้
ค่ะ
ครับ
ได้ปลายทางคือรสที่ลูกค้าชอบ
อย่างของแพทเนี้ยก็จะเป็นร้านขนาดเล็กเรื่องของการหาซื้อง่ายมีใช้ตลอดมี
อ๋อ
ครับ
คุณภาพที่คงที่อันนั้นน่าจะสำคัญสำหรับแพทของพี่หมูนะคะนมตัวเดียว
ครับ
เออ
แต่เครื่องบดประมาณสิบตัว
อ๋อ
ของแพทเครื่องบดตัวเดียว
ครับ
แต่นม หลากหลาย
วาไรตี้เรื่องนม
โอ้ยอย่างนี้เป็นทางเลือกเนาะถ้าเราไม่ได้ไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องสิบ
ครับ
สิบ <laughs> หรือมีเมล็ดสิบเมล็ด
ประเภท <laughs> เหมือนพี่หมูได้
ใช่
คั่วสิบเลเวล
เออ เราก็ทำแบบพี่แพดดี้ก็ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาความหลากหลายของนมมา match กับตัวเมล็ดกาแฟแสดงว่านมนี่ก็มีส่วนสำคัญมากๆในการเปลี่ยนรสชาติและรสสัมผัสในแต่ละแก้วกาแฟ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่เพราะว่าในกาแฟหนึ่งแก้วถ้าเป็นกาแฟนมก็มีแค่เอสเปรสโซ่กับนมสองอย่างเอง ingredient
พอเลือกให้ดีมันก็จะอร่อยเอง
ถูก
ฟังแบบนี้หลายคนอยากจะเห็นแบบว่าวิธีการทำจริงๆเนาะ
ครับ
ขั้นตอนต่างๆของกาแฟนมในสไตล์ของพี่แพดดี้พี่หมูมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปไปไปดูกันใน
ครับ
A Taste ดีไหมคะ
ได้เลย
อีกหนึ่งช่วงของ Insight A Cup by CP-Meiji ที่จะมาลองสาธิตทำเมนูกาแฟในแบบพิเศษ ด้วยการนำเทคนิคต่างๆ สูตรลับหรือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดจากบาริสต้าของเรา เพื่อให้คุณนำไปต่อยอดเมนูกาแฟของคุณออกมาได้อย่างสุด perfect ในช่วง A Taste ค่ะ
เราคุยกันไปแล้วนะคะในช่วงของ A Talk A Taste เนี่ยเราจะลงมือทำลงมือชิมกันเลยค่ะแต่ขณะเดียวกันเราก็จะคุยกันแบบลงลึกถึงรายละเอียดวิธีการเราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนมอยู่กับเราด้วยพี่เสรีจาก ซี พี Meiji เล่าให้ฟังถึงงานของพี่หน่อยค่ะ
ผมอยู่เมจิตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ ก็ สิบห้า ปีละ เป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทุกตัวของนมเมจิ ประมาณ สิบ ปีก็เริ่มเข้ามาสู่วงการที่บาริสต้าก็มีเป็นกรรมการให้เขาอยู่ แล้วก็เมื่อประมาณ ห้า ปีแล้วเนี่ยเราเริ่มเอาความรู้ของนมเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับบาริสต้า
เยี่ยมเลยค่ะนั่นหมายความว่าวันนี้เราจะไม่คุยกันแบบผิวๆเนาะ เราจะคุยกันแบบลงรายละเอียดถึงโครงสร้างของนมเลยแล้วก็วิธีการ เตรียมเขาออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับกาแฟแต่ละแก้วพี่หมูพี่แพดดี้ค่ะวันนี้พี่ๆสองคนเลือกเมนูกาแฟ
ครับ
นมเมนูไหนมานำเสนอทุกคนคะ
ก็เราเริ่มจากเมนูแรกครับเป็นพิโกโลลาเต้พิโกโลลาเต้เราก็ใช้ เมจิโกแม็ก
มาเริ่มต้นที่แก้วแรกกันนะคะตัวนี้พิโกโลนะคะเข้มข้นที่สุดเพราะปริมาณนมน้อยสุดนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่เพิ่งจะ develop มาในช่วงหลังๆนี้
ใช่ครับในช่วงสิบกว่าปีนี้เองครับ
ใหม่สุด เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ เข้มข้นจริงๆแต่มันมีความหอมมันนะคะ
ใช่ครับ
มันเกิดจากจากนมด้วยป่ะคะ
ครับ
นมช่วยชูรสชาติของกาแฟให้มันดูหนักแน่นยิ่งขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
ครับ
มันมันในปากแล้วมันก็มีรสของกาแฟอยู่
ครับ ใช่ผมชอบเมจิโกแม็กมากเลยเพราะว่าบอกว่า taste เขา creamy mouthfeel rich เข้มข้นครับสู้กับกาแฟได้แบบทุกตัวเลย
แก้วแรกของเราเข้มข้นไม่ผิดหวังค่ะ
ครับ
ครับ
เมนูต่อไปเราจะเป็นคาปูชิโน่ของแพดดี้อ่ะ
คาปูชิโน่ค่ะ ลักษณะของเครื่องดื่มคาปูชิโน่ก็คือจะมี intensity ที่อยู่ตรงกลางระหว่างปิโกโลกับลาเต้ จะมีความชัดเจนของตัวกาแฟ ความพิเศษของคาปูชิโน่ก็คือ texture ของโฟมนมที่หนานุ่ม ก็เลยเลือกใช้นมสูตรที่ที่เสรีผลิตมาเพื่อเราค่ะ
ใช่ ครับ
สูตรบาริสต้าค่ะ เพราะว่า steam ขึ้นง่าย แล้วก็ได้ฟองนมที่หนานุ่ม
ครับ
เดี๋ยวระหว่างที่พี่แพดดี้กำลังเตรียมพี่เสรีเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า
ครับ
กว่าจะมาเป็นเมจิบาริสต้าเนี่ยมันมันเปลี่ยนอะไรบ้างจุดประสงค์ของการออกนมชนิดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรอะ
ตัวนี้มันถูกสร้างมาตั้งแต่ตอนช่วงที่บาริสต้าไทยเนี่ยเรายังทักษะไม่ค่อยสูงนะแล้วก็การคั่วกาแฟก็ยังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างยังมีติดไหม้เพราะยังติดจากกาแฟโบราณมาตัวบาริสต้าเนี่ยจะช่วยตัดความขมความไหม้ออกให้มันเบาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทำให้การตีโฟมมันง่าย
นี่
อ่า
steam แล้วง่ายจริงหรือไม่ง่ายไหมคะพี่แพดดี้
No
คาปูชิโน่
คะ
steam ขึ้นง่ายค่ะ
อืมขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ฟองนมหนานุ่ม
ะ
เหตุผลที่เราใช้เป็นทรงทิวลิป
ครับ
ก็คือว่าด้วยความที่ยิ่งแคบเท่าไหร่ ฟองด้านบนก็จะหนาขึ้นเมื่อเทียบ
อืม
ครับ
กับปากกว้าง ยิ่งปากกว้างเท่าไหร่
โฟลตก็จะแบบ
ฟองนมก็จะขยายแผ่คลุมด้านหน้า
กระจาย
อันนี้ก็คือเวลาเรากินเข้าไปเราก็จะได้สัมผัสถึง
อืม
texture ของตัวโฟมนมที่หนานุ่ม
ครับ
อืมมาแล้วนะคะแก้วที่สองค่ะ
คุณป้าสังเกตไหมข้างล่างเนี่ยมันจะร้อนกว่าข้างบน
ใช่ค่ะข้างบนนี่มันมีโฟมด้วยไหมคะหรือว่า
ใช่ครับเป็นโฟมแล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิของความร้อนที่อยู่ข้างล่างให้มันเบาลงจนสามารถดื่มได้เลย
อ๋อ
เขาถึงดีไซน์ส่วนหนึ่งที่ปากมันกว้างทำให้โฟมมันหนาขึ้นแล้วก็ลดอุณหภูมิได้
ครับ
มันเป็นเช่นนี้นี่เอง
ใช
ใช่ค่ะ
่
พิโคโล
ครับ
คาปูชิโน่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันเลยนะคะพี่เสรี
ครับ
มันมันเหมือนปริมาณนมเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับต่างกันที่ mouthfeel ผมว่า mouthfeel ของสามเมนูนี้ก็จะต่างกัน
ใช่ อืม
คาปูชิโน่ก็จะมีความแบบ creamy
เหลือเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับเมนูสุดท้ายก็จะเป็นลาเต้ครับลาเต้เราก็อยากได้ความ milky แล้วก็ rich เราก็เลยกลับมาใช้ Meiji Gold Max เหมือนเดิมเวลาเรา steam เราก็จะสามารถทำโฟมที่บางเป็นพิเศษได้ลาเต้ได้แล้วคร
ลาเต้
ขอบคุณค่
ับ
ร้อนค่
ะ
ครับ
ะ
นี่คือแก้วที่สามของเรานะคะ สมกับที่พี่หมูเขาบอกไว้เลยอ่ะเขาอยากได้ความความบางความ
ครับ
ของโฟมฟองนมแต่มันเป็นบางแบบไม่บางไปนะคะ
ใช่
ทำให้กาแฟที่ดูเหมือนเข้มเนี่ยมันดูละมุนขึ้น
ใช่
แต่ยังคง character ของของกาแฟที่เขาออกแบบไว้อยู่
เป็นเหตุผลที่ทำให้เลือก Go Max ด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับเขาไปด้วยกันได้ครับไม่มีใครเด่นกว่าใคร
อืม ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนเจอ
ใช่
อ๋อดังนั้นวิธีการแก้ก็อาจจะเป็นการมาเล่นกับนมให้มันมากขึ้นหน่อย
ครับ
ใช่
ใช่ครับก็เลือกวัตถุดิบหน่อยเรารู้ว่ากาแฟเราแบบ intense มากเลยรุนแรงมากเลยเราก็หานมที่มาสู้กับกาแฟได้
ไม่น่าเชื่อว่าเปลี่ยนนมเนาะมันก็เปลี่ยนรสชาติปลายทางได้เยอะเปลี่ยนประสบการณ์การดื่มได้เยอะเลยค่ะโอ้โหกาแฟกับนมนี่มันเป็นของคู่กันเลยนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
สามท่านมองกาแฟกับนมยังไงบ้างคะที่อยากจะทิ้งท้ายกันทั้งการเลือกฝั่งนมแล้วก็เลือกเมล็ดกาแฟการ pairing การจับคู่กันเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะพี่พี่แพดดี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
กาแฟทุกๆตัวมี character เป็นของตัวเอง ดังนั้นวิธีการที่เราจะเล่นเนี่ยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างยังเหมือนเดิม
อืม
แต่ทีเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ skill ของบาริสต้าแล้วว่าเราจะปรับแต่งวิธี taste ของแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
พี่หมูอะคะมองว่ายังไงบ้าง
ก็เราไม่ต้องยึดติดอะครับสมมติเมล็ดกาแฟที่เรามีตัวเนี้ยเราต้องหาสัดส่วนใหม่ ต้องหาเอง ฉะนั้นสัดส่วนที่ให้ไปไม่ใช่สัดส่วนที่ดีที่สุด เพราะว่าที่ดีที่สุดคุณต้องไปหากันเอง ก็
พี่เสรีอะคะ
มันมีสามประเด็นหลักที่ที่ควรจะคำนึงถึงในการเลือกนมนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยมันคือเรื่องของเอ่อรสชาติ รสชาติของนมที่เราเลือกเนี่ยมันควรจะมีความเสถียร นมเนี่ยควรจะทำหน้าที่หรือให้รสชาติที่คงที่เสมอ ไม่ให้การดีไซน์เขาผิดไป อันที่สองเนี่ยเรื่องของการใช้งาน การขึ้นโฟมเนี่ยมันควรจะขึ้นโฟมได้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆล็อต ส่วนที่สามเนี่ยที่คนมักจะนึกถึงกันน้อยคือเรื่องของความปลอดภัยกับผู้บริโภค นมทุกล็อตเนี่ยมันควรจะมีคุณภาพที่ดีพอและไม่สร้างความเสี่ยงในเรื่องของจุลินทรีย์ที่มันปนเปื้อนให้กับผู้บริโภค
นี่แค่ อี พี แรกเท่านั้นนะคะ เรื่องราวที่คุยกันเนี่ยมันเข้มกว่ากาแฟในแก้วอีกแปลว่า อี พี ต่อไปสนุกแน่ๆค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องของกาแฟร้อนเนาะสำหรับใครที่เอาเทคนิคที่พี่แพดดี้ พี่หมู พี่เสรีไปลองทำแล้วเป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับตอนนี้ฝ้ายกับทุกคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เมนูกาแฟร้อนใส่นมเลือกที่เมล็ดอย่างไร
เวลาคนเข้ามาแล้วสั่งกาแฟร้อนเนี่ยเขาอยากจะ taste รสชาติที่แท้จริงของกาแฟ
ความเสถียรของรสชาตินมในแต่ละล็อตที่เราเลือกแล้ว มันต้องคงที่